ทั้งทีซื้อท็อปสุดนะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ ป้ายแดงล้านแปดตอนนี้แค่ เก้าแสนต้นๆครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน กว่า เป็นปีผลิตนะ ปี สิบเก้า เดือนธันวาครับ แต่ออกป้ายแดงปี ยี่สิบ รถสวยน่าใช้ฟังก์ชันครบๆครับ มี navi มีกล้องถอย มีจอ touch screen ครับ และด้านหลังมีตรงนี้นะเป็น touch screen ครับ ปรับเบาะไฟฟ้าได้รุ่นเดียวเลยนะ แล้วก็มีปรับคลื่นวิทยุต่างๆให้ ผมเช็คให้ละเอียดครับ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ใครอยากได้ Camry สักคันตัวท็อปราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ เก้าแสน ผมแนะนำคันนี้สีขาวมุกสภาพดี ไมล์แค่ แปดหมื่น สนใจอยู่รีวิวให้ละเอียดอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับ มาอยู่ที่โกดังสามกัน มีหนึ่งคันไม่ถ่ายไม่ได้นะครับ มีลูกค้า request นะนะครับ ใครสนใจ Camry ครับ สองจุดห้า Hybrid Premium ท็อปสุดของรุ่นครับ ป้ายแดงนะ ขาดแค่นิดเดียวก็ครบล้านแปดเลยครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นนะ ใครสนใจรุ่นท็อปสุดครับนะท็อปสุดฟังก์ชันครบๆครับ ปี สิบเก้า ผลิตปลายปี จด ยี่สิบ ผมแนะนำคันนี้แล้วคุณได้เป็นสีขาวมุกด้วย สียอดนิยมอันดับหนึ่งนะบอกเลยว่า Camry นะ สีขาวสวยครับ สีดำสวยครับ สีบรอนซ์ก็สวย แต่สำหรับผมนะ ผมว่าสีขาวอ่ะ มันจะได้เป็นขาวประกายมุกครับ รถสวยน่าใช้แบบนี้ ไม่ผิดหวังนะคันนี้นะ การันตีครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะ รถมันเข้ามาพักนึงแล้วนะ แต่ว่าต้องบอกงี้ครับ ตอนแรกมันติดจองมานะ แต่มีอุบัติเหตุนิดนึงนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ ก็เลยต้องหลุดจองมาไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นโอกาสครับของลูกค้าท่านถัดไป ใครสนใจ Camry สักคันครับ ซื้อทั้งทีซื้อตัวท็อปไปเลยนะได้ประหยัดน้ำมันครับประมาณ ยี่สิบสาม โลลิตรนะ อันนี้ตามสเปค ตามชีทที่เขาเคลมไว้อะนะแต่วิ่งจริงผมว่า ยี่สิบ โลนะ สิบเก้า โลได้อยู่นะครับวิ่งในเมืองได้นะครับออกต่างจังหวัดก็ดี ช่วงล่างดีครับ สมรรถนะของตัวรถโคตรดีเลยผมบอกเลยนะคันนี้สภาพเดิมกระจกเดิมรอบคัน รถสวยน่าใช้มีซันรูฟครับ ได้เป็นตัวท็อปแบบนี้นะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ครับ สี่ ปี ห้า ปี สองจุดหกเก้า ถ้าคุณผ่อนยาวๆ เจ็ด ปีครับ สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้ราคาอยู่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน กว่าๆย้ำนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน กว่าๆครับ ผ่อน เจ็ด ปี ฟรีดาวน์ สี่จุดสี่เก้า ครับ ขอขอเครดิตดีครับ สกอร์ A สกอร์ B คุณได้ rate นี้แน่นอนนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ และทุกคันนะครับจะมีบริษัทชิคครับนะชิคหรือ Apple Auction มาตรวจรถให้ รู้สึกคันนี้ก็ตรวจรถไปแล้วนะ ได้ ห้า ดาวเต็มนะครับ ใครอยากได้ผลตรวจทักมาได้นะ ผมจำได้นะ ตอนมาติดจองนะ ลูกลูกน้องผมเขาน่าจะแจ้งตรวจไปแล้วแหละนะครับ ใครสนใจคันนี้ทักมาได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ Line at พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับ ไฟหน้านะ แอล อี ดี Projector ครับ เป็นสีขาวๆเนาะ แล้วมีไฟ Daylight นะครับ ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าครับ มีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดครับ กระจังหน้านะ เป็นสีออกเทานะ เทาโครเมียมแบบนี้นะ เทาเงาเงาเนาะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ครับ สัญลักษณ์ตัวท็อปนี่ตรงนี้เลยนะ โลโก้เขา ตรงนี้จะมีโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นหุ้มเรซินแบบนี้ครับ เป็นสัญลักษณ์ของตัวท็อปครับของ Camry ครับ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับคันนี้นะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้นี่ตรงนี้ครับโลโก้โตโยต้านะของเดิมของแท้กระจกไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวเลขไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน ครับภาษี หกสิบเก้า เรียบร้อย หนึ่ง ปีเต็มนะเดือนนี้เดือนพฤษภาเนาะภาษีเขาปลายเดือนมีนาก็วิ่งได้อีกภาษีอีกประมาณสักสิบเอ็ด เดือนนะครับเกือบปีนะครับผมบอกเลยคุ้มโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับล้อแม็กนะสิบหกครับมีดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยยาง Bridgestone ครับสภาพดีปีสองสี่นะยาง Bridgestone สภาพดีปีสองสี่ครับนะล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆนะครับดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยด้านข้างครับกระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าครับพร้อม blind spot ตรงนี้นี่มี blind spot ให้ใครจะมาแซงน้องก็จะมีไฟเตือนนะครับสันเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆเลยนะสภาพกริบๆแบบนี้รับประกันครับไม่ผิดหวังครับใครสนใจนะสำหรับ Camry สักคันครับ สองจุดห้า รุ่น G ปี สิบเก้า ผลิตปลายปีจด ยี่สิบ ครับคันนี้เลยนะได้ตัวท็อปสุดป้ายแดงนะราคาอยู่ประมาณหนึ่งล้านแปดนะตอนนี้ราคาแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆรถสวยน่าใช้ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆครับนี่ให้ดูด้านหลังนะเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดแล้วเรียบร้อยนะครับทะเบียน เจ็ดสามห้าหก ครับด้านหลังตรงนี้ตัวเปิดมีโช้คนะสัมผัสเบาๆโช้คเด้งขึ้นนะครับอันนี้ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับยังไม่สมบูรณ์นะต้องบอกงี้นะนะครับเดี๋ยวผมว่าน่าจะไม่เกิน สองสาม วันก็ปรับสภาพเสร็จพร้อมใช้แล้วใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ด้านนี้นะครับไฟท้ายของเดิมครับโครงสร้างทางด้านหลังนี่ฝากระโปรงท้ายของแท้ของเดิมแน่นอนนะตรงนี้มันจะไม่มีรูอ่ะเนาะถ้ามีรูสังเกตได้เลยว่าฝาท้ายมันเปลี่ยนนะซีลเรียบๆแบบนี้ครับสีข้างในด้านๆเดิมๆนะซีลเรียบๆไม่มีรอยชนนะครับจนยุบจนยับแน่นอนสำหรับทางด้านหลังไฟท้ายนะของแท้ครับไทโคอิโตะหัวน็อตล่ะมาเช็คหัวน็อตกันนี่หัวน็อตฝากระโปรงท้ายครับไม่มีรอยเปลี่ยนไม่มีรอยแกะนะครับใดๆนะรถสวยสภาพดีครับคันนี้ไม่ผิดหวังนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับ ใครสนใจนะสำหรับ Camry สองจุดห้า นะครับตัวไฮบริดพรีเมียมแนะนำนะครับใช้คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบครับล้อสำรองได้เป็นล้อแม็กนะแล้วเนี่ยล้อสำรองน่าจะไม่เคยลงพื้นโลกเลยนะครับไม่เคยเอาลงพื้นโลกเลยนะแล้วก็โครงสร้างทางด้านหลังเดิมๆรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับ Camry เนี่ยตัวไฮบริดพรีเมียมเนี่ยจุดเด่นนะครับมันอยู่ที่ด้านหลังนะผมบอกเลยว่ามันน่าใช้มากถ้าเราได้ไปนั่งข้างหลังนะครับมันปรับไฟฟ้าได้เป็นรุ่นเดียวของ Camry ครับแล้วก็ Accord นะผมมัดรวมเลย Camry Accord รวมกันปี สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยคันนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่ปรับเบาะไฟฟ้าหลังได้ เอนได้นะครับนะตั้งขึ้นมาได้ผมว่ามันสะดวกอะ่ะและมีตัว control ทางด้านหลังให้ครบครับปรับอุณหภูมิแอร์ปรับคลื่นวิทยุปรับม่านไฟฟ้าหลังได้ครบครบครับรถสวยสภาพดีมีที่เพชรยนต์ครับคันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆแบบนี้นะครับเลือกชมเลือกใช้ทุกวันสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับและด้านหน้านะครับมีแอร์เป่าลมหลังให้เรียบร้อยแล้วนะเป็นรุ่นเดียวเลยนะของ Camry นะครับที่มีแอร์เป่าลมหลังคู่หน้าและอีกหนึ่งจุดสำคัญครับที่ตัวท็อปมี Camry คันนี้มีคืออะไรหนึ่งเลยนะครับมี Adaptive Cruise Control นะเป็นรุ่นเดียวครับที่ได้ Adaptive Cruise ข้อดีคืออะไรมันจะมีเป็นเรดาร์นะครับจับคันหน้าความเร็วจะผันแปรนะตามคันหน้านะครับมันจะไม่เหมือนกับ Cruise Control ธรรมดานะเราต้องเบรกเองนะอันนี้มีตัวชะลอต่างๆให้นะครับรวมถึงมีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับแจ้งเตือนชนหน้าให้ครบๆครับความปลอดภัยเหนือพื้นฐานบอกงี้นะความปลอดภัยเหนือพื้นฐานและสมรรถภาพ สมรรถนะเขานะครับโคตรดีเลยนะผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีนะครับขับนุ่มๆครับผมเคยเป็นทดลองขับกับลูกค้ามาหลายคันแล้วผมชอบนะ Camry เนี่ยนะโฉมนี้ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกครับรถสวยน่าใช้นะความปลอดภัยอัปเกรดขึ้นมานะเหนือมาตรฐานครับคันนี้กระจกเดิมแท้รอบคันข้างบนมีซันรูฟต่างๆให้ครบครับกุญแจ keyless เรียบร้อยนี่มีแจ้งเตือนนะออกนอกเลนอะไรต่างๆแจ้งแจ้งเตือนชนข้างนะครับใครจะมาแซงเรามีไฟขึ้น คันนี้ต้องบอกงี้ครับเนื่องจากนะเราถอดเบาะนะครับไปหนุนนะปีกเบาะทุกคันนะครับต้องบอกงี้ครับไมล์ประมาณ หกหมื่น นะคันนี้เอ้ยไมล์ประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่นหกพัน นะครับก็เบาะปีกเบาะมันจะมีรอยนิดหน่อยเราก็ถอดเก็บงานให้นะอันนี้นั่งถังนะจอดเตะท่านี้นี่คือผมนั่งถังถ่ายนะครับต้องบอกงี้ว่ามีลูกค้า request นะครับให้ถ่ายผมก็มาถ่ายให้แหละนะแต่เบาะไม่มีต้องขออภัยนะแต่เดี๋ยวใส่เบาะให้นะครับไม่เกินสามวันนะจะมีใส่เบาะให้นะครับกระจกเป็น auto ครับ Memory Seat มีให้ครับสองจุดแบบนี้นะมี Memory Seat ให้ครับแล้วก็โหมดต่างๆ Adaptive Cruise เนาะแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนชนหน้าต่างๆใช้งานได้ปกติครับด้านหลังมีตัว control ตามที่บอกครับสำหรับสีขาวสีบลอนด์นะภายในจะได้นะครับเป็นสีนี้นะนะเป็นสีดำนะแล้วว่าผมมีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวถ่ายคันนี้จะท้ายคลิปนะใครดูถึงตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูท้ายคลิปมีสีดำม่วงเข้ามาดำประกายม่วงนะครับคันนั้นรู้สึกแปดแสนปลายเองไมล์แสนสามนะครับมีไมล์แสนสามเข้ามาดำประกายม่วงนี่คันนี้คุณดูไมล์แปดหมื่นหก ไมล์แค่แปดหมื่นหกพันครับเป็นสีขาวนะมี navi อะไรต่างๆให้ครบครับแอร์เป็น Nano E นะครับเป็น Dual Zone แยกซ้ายแยกขวาครับมี navi ให้แล้วแบบนี้นะครับมี navi ให้คุณแล้วนะครับก็สามารถเซตจุดหมายปลายทางได้เลยนะครับแล้วเวลาเราถอยหลังนะก็จะมีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้พี่ๆแบบนี้ครับอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวท็อปครับลำโพง เจ บี แอล ครับลำโพงสิบตัวนี่ลำโพง เจ บี แอล นะเสียงถ้าคุณนั่งหลังนะแล้วคุณเปิดเพลงนะผมรู้สึกว่าเหมือนแบบเขามาเล่นเล่นให้เราฟังใกล้ๆมันแยก Dual Zone ซ้ายขวาอะไรแบบนี้นะครับข้างบนตรงนี้ครับมีกระจกตัดแสงออโต้นะครับมีนี่นะสำหรับกระจกซันรูฟนะครับแบบนี้เนาะเราสามารถปิดตรงนี้ได้ถ้าเราไม่ต้องการแสงและตรงนี้เราสามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้นะแล้วกดตรงนี้นี่ก็ปิดแบบไฟฟ้าเปิดไฟฟ้า ปิดไฟฟ้าได้เลยนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะสำหรับตัวท็อปครับซื้อทั้งทีนะตัวท็อปไปเลยถูกกับป้ายแดงเกือบครึ่งอ่ะถูกกับป้ายแดงไปประมาณสักแปดแสนปลายๆนะครับใครสนใจคันนี้ไม่ผิดหวังครับนี่ระบบไฮบริดเขาทำงานเนาะจะมีขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะใครสนใจคันนี้ครับไมล์แค่ แปดหมื่น นะคอนโซลต่างๆเป็นลวดลายแบบนี้ แอร์แบ็ก เจ็ดใบลำโพง เจ บี แอล ตรงนี้เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนี่เลื่อนนะครับจากตรงนี้ได้นะครับตรงนี้นะมีแอร์เป่าลมหลังครับอีกหนึ่งฟังก์ชันของตัวท็อปแต่นี้เบาะนะถอดอยู่นะครับนะผมนั่งถังอยู่นะครับผมนั่งถังอยู่นะตรงนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย Wireless Charge ให้ บี พี ครบถ้วนแล้วอ่ะลืมแจ้ง มี Paddle Shift มี Paddle Shift ด้วยนะพวงมาลัย multifunction เต็มระบบแบบเต็มสุดๆอะนะครับตัวท็อปสุดครับของเก๋งนะนี่กระจกไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติต่างๆนะคุณใช้งานตรงนี้ได้เลยฟังก์ชันแน่นๆท่วมๆล้นๆครับความปลอดภัยเหนือมาตรฐานนะครับอยากได้รถมือสองสักคันนะเพชรยนต์คัดให้รถสวยคุณภาพเกรด A ครับมีบริการตรวจรถให้สองร้อยสิบห้าจุดบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และที่สำคัญคือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเช็คให้ครบครับเบาะหลังครับสภาพดีมากคุณดูนะ แน่นๆตึงๆอ่ะอีกหนึ่งจุดครับที่ตัวท็อปมีคือหัวหมอนนะหัวหมอนเขาจะเป็นแบบนี้เป็นแบบมิกกี้เมาส์อ่ะเนาะจะบานออกหน่อยนะครับนั่งสบายขึ้นตรงนี้ปรับไฟฟ้าได้เดี๋ยวปรับให้ดูนะเดี๋ยวผมปรับให้ดูแอร์หลังมีให้นะครับมีที่ชาร์จ ยู เอส บี อีกสองจุดข้างหน้าเป็นชาร์จไร้สายนะครับข้างหลังก็จะเป็นชาร์จแบบเป็น ยู เอส บี เอ นะเปิดตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะมันปรับเบาะได้คุณอันนี้ผมปรับข้างๆให้ดูคุณจะได้เห็นชัดๆนี่เห็นไหมอันนี้ผมดันขึ้นมาข้างหน้า นะ แล้วก็ถ้าผมจะถอยไปสุดอะนี่กดค้าง นะเห็นไหมมันเอนเบาะได้คุณดังนั้นการนั่งกันแบบยืดขาแบบเนี้ยเราเอนเนาะแล้วเราก็ยืดขายาวๆได้เลยตรงนี้เราก็สามารถดันข้างหน้าให้มันไปสุดครับทำให้พื้นที่ด้านขาเรานะกว้างมากคุณดูกว้างมากนะแล้วก็เบาะเอนได้ครับนั่งสบายครับเดินทางไกลเดินทางใกล้ผมบอกเลยว่าคุณนั่งสบายแน่นอนสำหรับคนนั่งหลังนะสำหรับ Camry ส่วนคนนั่งหน้าคุณก็สบายขึ้นเพราะอะไรคุณมี Adaptive Cruise ครับความเร็วผันแปรนะครับตามคันหน้านะเขามีเรดาร์จับครับรถสวยน่าใช้มีม่านข้างแบบนี้ครับมีม่านไฟฟ้าหลังม่านไฟฟ้าหลังเราสามารถเปิดจากตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มันจะเป็นจอทัชสกรีนเราปิดม่านตรงนี้ นี่อ่าผมปิดม่านแบบนี้เห็นไหม แล้วถ้าผมกดอีกทีนึงปุ๊บม่านมันก็จะปิดลงมานะครับแล้วตรงนี้เราสามารถ control นะครับขึ้นวิทยุอะไรต่างๆได้หมดเลยนะเปิดปิดตรงนี้นะครับแล้วปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะเปิดปิดอุณหภูมิแอร์ได้นะครับเนี่ยแอร์ตรงนี้เราปรับใช่ป่ะนะครับมันตรงนี้มันจะเร่งให้มันแรงขึ้นนะครับอ่ามาสัมพันธ์กับกับกับตรงนี้นะใครสนใจทักมาได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง เนี่ยลำโพงแน่นๆใหญ่ๆนะที่บอกไปลำโพง เจ บี แอล นะครับรถสวยน่าใช้ฟังก์ชันครบๆครับซื้อทั้งทีซื้อตัวท็อปครับคันนี้เอาไปใช้งานต่อยาวๆรับประกันว่าไม่ผิดหวังครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ครับสิบเก้า ปลายปีจดยี่สิบครับรถสวยน่าใช้ฟังก์ชันครบๆนะป้ายแดงล้านแปดตอนนี้ เก้าแสน สามหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ครับ ประหยัดน้ำมันตาม spec sheet เขาอยู่ที่ ยี่สิบสาม โลลิตร แบตเตอรี่ยังรับประกันอีกประมาณสัก สี่ ปี ห้า ปีประมาณนี้นะครับสนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการสายขายครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง คุณดูไฟหน้าครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะ มี daylight นี่มาเปิดให้ดูนะครับ มาครับ มาเข้าสู่ในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของ Apple Auction หรือว่าชิคเนาะเขามาตรวจให้ แต่เดี๋ยวผมเช็คให้เบื้องต้นก่อนนะครับ เช็คโครงสร้างทางด้านข้างและก็ด้านหน้ากันตะกี้เราดูข้างหลังไปแล้ว นี่หัวน็อตครับ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆครับสำหรับด้านบนและด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดึงสปอตเมนอาร์คให้ดูแน่นมากแป๊บนึงนะอืมา ดึงให้ดูนะ กระดูกงูครับสปอตเมนอาร์คครับรถสวยน่าใช้ที่เพชรยนต์นะครับ ใครสนใจคุณติดต่อหาผมได้โดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาไหนๆเราก็เอาเบาะออกแล้วเนาะดูเช็คตรงนี้ นี่ไม่มีรอยสนิมนะนะครับ ตรงนี้ก็แผ่นแชสซีนะครับ จะอยู่ตรงนี้นี่นะไม่มีรอยสนิมใดๆสำหรับตัวแชสซีนะครับรถสวยน่าใช้นะคันนี้นะคุณได้ตัวท็อปด้วย หัวน็อตไม่มีรอยสนิมครับ ไม่มีเคยจมน้ำไม่เคยมีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน เป็นรถผู้บริหารครับปลดประจำการมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ เดี๋ยวดึงหลังฝั่งนี้ให้ดูด้วย นี่เอา ดึงยากนะ อันนี้นะครับรอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบครับ กระดูกงูสปอตเมนอาร์คนะครับนะเรียบเรียบเนียนๆครับ สีขาวมุกครับ ใครอยากได้ Camry สักคัน ซื้อทั้งทีซื้อตัวท็อปครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ถูกกว่าป้ายแดงก็เกือบ เก้าแสน นะ คุ้มค่าน่าใช้ได้ตัวท็อปนะใช้งานต่อยาวๆครับ การันตีนะครับว่ารถมือสองสักคันหนึ่งอ่ะถ้าคุณซื้อเนาะคุณคงไม่ใช้ สอง เดือนหรือ สอง ปีใช่ไหมเราคงอยากใช้อีก สิบ ปีครับ สิบห้า ปี ดังนั้นเลือกซื้อทั้งทีที่ไว้ใจได้ คุณมาเลือกที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับนี่สปอตเมนอาร์คครับ กระดูกงูเนาะสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับสีขาวมุกชัดๆเลยคุณดูดิ นะครับไม่มีรอยพ่นทับ ไม่มีรอยทำใหม่ครับ ด้านข้างไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ไม่มีชนข้างอย่างแน่นอน หลังคงหลังคาครับไม่มีรอยบุบนะไม่ได้ไปจอดใต้ต้นมะม่วงนะครับ ไม่มีรอยบุบใดๆซันรูฟนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวมีรอยฝุ่นหน่อยนะครับมาดูหัวน็อตฝั่งนี้ครับ คมๆเดิมๆนะ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับด้านบนและด้านล่างเนี่ยที่บอกว่ามันเป็น สิบเก้า ปลายอ่ะมันปลายจริงๆนะมันผลิตเดือนธันวานะครับรถออกป้ายแดงอ่ะไปยี่สิบตามที่บอกไปนะช่วงต้นคลิปช่วงไฮไลท์นะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบครับเป็นผลิต สิบเก้า นะแต่ออกป้ายแดงปี ยี่สิบ ครับรถมันผลิตจากโรงงานเนาะ เดือนธันวาครับแต่ออกจากโชว์รูมอ่ะมันก็ต้นปีแล้วนะครับดังนั้นมันเป็นปี สิบเก้า ผลิตทิ้งไว้นะแต่นะครับรถเพิ่งเริ่มใช้อ่ะปี ยี่สิบ ครับคันนี้คุณได้ตัวท็อปครับโช้คข้างหน้าตึงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านด้านหน้านะโช้คตึงๆนะไม่มีย่นไม่มีย้วยครับมาเช็คโครงสร้างทางด้านหน้ากันนะกระโหลกข้างครับฝั่งนี้ไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่สีต้องด้านนะถ้าเงาแวบมา สันนิษฐานได้เลยว่ามันโดนมาอย่างแน่นอนนะครับไฟหน้าของเดิมของแท้ครับน็อตไฟไม่มีรอยแกะขันไขขยับเบ้าโช้คเดิมๆสีด้านๆเดิมๆไม่มีรอยสนิมกินใดๆหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับรถสวยสภาพดีเลยสปอตเมนอาร์คข้างในนะครับรูระบายอากาศซีลซิลิโคนอยู่ครบๆครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยทำใหม่ครับสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังอยู่ครบๆนะครับเช็คตรงนี้ได้เนาะสีข้างในต้องด้านนะถ้าคุณเจอข้างในเงาๆนะแล้วก็สติ๊กเกอร์คำเตือนอ่ะเหลืออันสองอันน่ะอันนั้นโดนมาแน่นอนนะครับแต่คันนี้สภาพเดิมครับกริบกริบตรวจรถมายังไงก็ห้าดาวเต็มนะครับหัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆซอกแก้มเช่นเดียวกันคุณ ครับถ่ายให้ดูละเอียดนะเหมือนกับพี่ๆครับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะใครสนใจ Camry สักคันครับให้คันนี้นะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ท็อปสุดของรุ่นครับเครื่องยนต์นะเป็น สองพันห้าร้อย ซีซีครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะ สองพันห้าร้อย ซีซีทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับและที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรตามสเปคของเขาใครสนใจ Camry สักคันครับคันนี้จัดได้จัดนะครับปี สิบเก้า นะผลิตเดือนธันวาครับแต่จดทะเบียนหรือออกป้ายแดงตอนต้นปี ยี่สิบ ครับนะคันนี้การันตีครับรถสวยน่าใช้เอาไปใช้งานต่อยาวๆฟังก์ชันดีๆไม่ผิดหวังครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ท็อปสุดเลยไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน กิโลครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นห้าพัน กว่าๆครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังครับใครสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยน่าใช้แบบนี้ทุกวันกดติดตามช่องไว้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ